ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่านยืนกินตักกินแบบนี้ สีสันหน้าตาน่าทานไหมคะพ่อแม่พี่น้องเป็นตาแสบบ่จ้านี่ฝรั่ง ตอนนี้ใจไปอยู่ทะเลว่าแดดดีพี่น้อง <laughs> อยากออกทะเล สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้อยู่บ้านนะคะ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้อง จะนำผักบุ้งของเราที่เก็บมานะคะพ่อแม่พี่น้องแฟนแพทเราเฮ็ดความสะอาดแล้วตากผ้าไว้มันหล่น พุ่นนะกำลังถูเฮือนถูอันนี้อยู่ ช่วงเนี้ย คนที่เขาอยู่ต่างประเทศ เขาสิเริ่มเฮ็ดความสะอาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเพราะว่าช่วงหน้าหนาวมันเฮ็ดบ่ได้มันหนาวช่วงหน้าร้อนเขาก็เฮ็ดมื้อนี้แพทก็เฮ็ดจ้ะนี่เบิ่งแมงเมืองเต็มอยู่เดี๋ยวแฟนแพทแล้วก็อันพุ่นน่ะเราเริ่มสีดแล้วถูบ้านถูเฮือนเดี๋ยวสิให้เบิ่งจักหน่อยเด้อ ก่อนที่เฮาสิไปลวกผักบุ้งใส่เบิ่งผักบุ้งก่อนนี่ผักบุ้งที่เก็บมานะคะที่ลงคลิปไปนั่นแหละพี่น้องเอามาแช่น้ำมาจังซี่อยู่ได้หลายมื้อเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวแพท จะแต่เฮาก็เอาทั้งเบิดบ่ได้ดอกมันก็แก่แล้วเนาะเฮาก็สิเอาแต่ส่วนนี้แพทสิเอาไปลวกน้ำลวกพอยุบๆแล้วก็ไปนำไปแช่แข็งไว้เดี๋ยวจะเอามาแกงเทโพนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้ผักเราเละจ้าโอเคเดี๋ยวมาเอาเพราะเตรียมภาชนะมาเอาเรียบร้อยแล้วเอาโถมาแล้วเดี๋ยวมาตัดเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องแล้วมาดามกะวันนี้ทั้งวันเลยอากาศดี มาดามกะเตรียมดินนะคะพ่อแม่พี่น้องเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว กะดินเก่าจากปีที่แล้วล่ะแต่ว่าพ่วนเพิ่นแล้วกะเก็บเศษต้นเก่าต้นหยางเพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะนี่แล้วก็กวาดเฮือนกวาดซ่านกวาดใบไม้เพราะว่าปีนึงจะทำครั้งนึงช่วงนี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า คันสิมาเฮ็ดดูๆก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่า ลมมันก็พัดมาคือเก่าแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเพื่อความสวยงามเนาะจ้ะเนาะนี่เพื่อให้มันเป็นตะเบิงน่ะนะนี่จ้ะ โอ้นี่ ต้นอีหยังบ่แม่นต้นผักนึกว่าต้นผักนี่บ่รู้ว่าสิลงผักหยังเด้อพี่น้องอาจสิหาผักอีตู ผักซี่ต้นหอมอิหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะมาปลูกไว้นี่ เป็นดินอันนี้ได้มาจาก FC นะคะเดี๋ยวสิลงดินอันนี้เป็นดอกต้นไม้ที่มันหล่นลงมาพ่อแม่พี่น้องดอกต้นนี้แหละนี่ เนี่ยคล้ายๆลาเวนเดอร์แต่ไม่ใช่ลาเวนเดอร์เด้อจ้ะตัวนี้แต่ว่าเอิ่นดอกหยังบ่ฮู้นี่เม็ดมันหล่นลงมาจ้ะมันก็ขึ้นแพทย์ว่าสิอัน ขยายดินเลยบ่ได้ขยายนี่ว่าสิพรวนดินจักหน่อยเลยปล่อยให้เราใหญ่นี่สงสัยสิต้องเอาดอกไม้มาลงจ้ะ แฟนแพทย์เราเฮ็ดรถให้แพท แล้วก็ถูเฮือนถูซานมึงโอ้ยรถเจ้าก็เฮ็ดคือสิบ่อยข่อยออกแพทอยากออกได้แดดจังซี่เดี๋ยวสิออกสิไปเลาะทะเลจ้ะ นี่ <laughs> สวัสดีครับผู้ ล้างเฮือนล้างซานล่ะพี่น้องนี่ <laughs> ล้างบ้านนะจ๊ะ เฮือนสีขาวมันก็สิเปื้อนแน่หน่อยนึงจ้ะ นี่ แพทกับมื้อนี้ทั้งเบิดมื้อเลย อันนี้ดงกระเทียมก็สวย ว่า go for me ปะ ฉันขอไปแน่แพทวะ นี่ อุ้ย สเก็ต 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 แกล้งเฮาอีกพี่น้อง นี่ แพทก็มาเก็บเฮือนเก็บซานนี่ บ่แม่นบ่เก็บเด้อพี่น้อง เก็บทุกปี นี่ มันก็ฮกคือเก่าว่าใบไม้ เฮือนแพทมันมีต้นไม้หลาย ใบไม้เวลาลมพัดเพิ่นก็พัดมาเนาะ นี่อุปกรณ์ของเฮา จักรยงจักรยาน เห็นบ่นี่ มื้อนี้กวาดไปนี่มาแล้ว เห็นบ่นี่ เนี่ย มาแล้วนี่ นี่แพทก็กวาด เอาลงใส่ต้นผักกูดแน่ แต่ว่าเดี๋ยวลมมันก็พัดไป พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เห็นบ่ แพทเพิ่งกวาดไปมื้อนี้ ใบไม้มาอีกแล้ว เห็นบ่จ๊ะ เนี่ย ก็พัดมาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ดินอีกถังหนึ่ง แพทมีดินบ่เนี่ย จะเอาต้นนี้ไปนำจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ ทำไว้แล้วนะคะ นี่ เก็บเรียบร้อย ทุกปีเก็บประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็เบิ่งคือฮกคือเก่าเนาะ นี่ อันนี้อุปกรณ์ที่แฟนแพทลาวเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแบบว่าในสวนในหยังลาวเนาะจ้ะเนาะ นี่ ประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เฮาสิต้องใช้แบบว่าเฮ็ดบาร์บีคิว ปิ้งย่างจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า หม้อหมูกระทะก็มี ต้นนี้หนัก แพทดึงบ่ได้ สิบอกแฟนแพทกับน้องบอลซอยกัน บ่ได้อีหลีพี่น้อง หนักแฮง อันนี้คือรถตัดหญ้านะจ๊ะ นี่แฟนแพทลาวตัดต้นไม้เบิ่ง ลาวเฮ็ดบ้านได้เรียบร้อย แต่ว่ามุมนั้นโซนนั้นแพทกวาดใบไม้ออกเบิดแล้วจ้ะ เฮือนนี่รถหลายหลายเด้อพี่น้อง อ้อมเฮือนอ้อมซานอยู่ ในเฮือนอีกเด้อจ้ะเด้อ <laughs> นี่เดี๋ยวแฟนแพทลาวก็เฮ็ดความสะอาดนี่ ที่ลาวเฮ็ดเมื่อกี้เห็นบ่ นี่จ้ะ โอเคนะจ๊ะ ดูบริเวณรอบๆ บ้าน นี่คือผักกูดของเรา มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ แพทกะตัดเอาเฉพาะที่เพิ่นแบบว่า เนี่ยแหละ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง บ่เอาทั้งลำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพราะว่ามัน เฮาแช่ไว้หลายมื้อมันแก่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิเอาแต่ส่วนบน แล้วนี่แพทก็สิมาหั่น หั่นลงเลยจังซี่พี่น้อง หั่นเป็นชิ้นตามใจชอบเลยนะคะ ลวกเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผักบุ้งเปรี้ยวนะจ๊ะ หรือว่าผักบุ้งฝรั่งนั่นเองจ้า มีพ่อแม่พี่น้องคือบ่เอิ้นหน่อไม้ฝรั่ง มันเอิ้นบ่ได้แหละ มันบ่แม่นหน่อไม้ฝรั่ง มันเป็นผักบุ้ง <laughs> แต่ว่าเอิ้นแล้วแต่สิเอิ้น เอิ้นหน่อไม้ฝรั่งก็ได้ มันคือหน่อไม้ฝรั่งยิ่งกว่าผักบุ้งเนาะ แต่ว่าแพทเอิ้นนำพี่ๆ ที่เพิ่น พี่ๆ น้องๆ เนาะ เอิ้นจังซี่ล่ะ มันค่อยสุภาพ พี่ๆ น้องๆ ที่เพิ่นมาอยู่ก่อนน่ะจ้ะ มาอยู่ในต่างประเทศก่อนเรา เพิ่นพาเอิ้น มาดามก็เลยเอิ้นนำเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่ความเชื่อนะ คนจีนเนี่ยเขากินสดๆ เลย แพทเห็น แพทก็บ่เคยกินสดจ้ะ แพทบ่กล้า ต้องลวกก่อนหน่อยหนึ่ง สิเอาไปยำ หรือว่าสิเอาไปแกง สิเอาไปเฮ็ดหยังก็ต้องลวกก่อนเนาะ เพราะว่าในหนังสืออยู่เนี่ย มันไม่มีผักตัวนี้ในประเทศเดนมาร์ก แล้วก็แฟนแพทลาวเบิ่งให้ ลาวว่า บางคนก็ว่ากินได้ บางคนก็ว่ากินบ่ได้ บัดทีนี้แต่ว่าก็ตามที่เฮาเบิ่งก็เห็นชาวจีนแล้วเนาะ เฮาก็เลยกิน แต่ว่าก็ปรุงให้สุกก่อนแล้วกันนะคะ เนาะ กินแต่ว่าก็ปรุงให้มันสุก เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละพี่น้องจ๋า เพราะว่าอันนี้เขาปลูกเป็นพืชประดับนะแม่เป็นไม้ประดับ เป็นพืชประดับ แกงใส่หมูสามชั้น ไปนอกน้ำเย็นนะคะ แกงอันนี้เสร็จแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นเลยพี่น้อง ลวกเสร็จแล้วเราก็มานอกน้ำเย็นอย่างนี้นะคะ นี่ นอกน้ำเย็นเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ ลวกเสร็จแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อลวกพอหามๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ประมาณนี้เลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปเข้าฟิตให้เพิ่นสะเด็ดน้ำไปแช่ฟิตเป็นหยังคือลวกเสร็จแล้วทำไมถึงต้องแช่น้ำเย็น เพราะว่าผักบุ้งเพิ่นเป็นผักที่เละง่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องลวกเสร็จแล้วลวกแป๊บๆเพราะว่าลวกนั่นล่ะลวกบ่แม่นว่าลวก 2-3 นาทีเดือดปดๆๆบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อลวกแค่ว่าให้เพิ่นสลดคือว่าให้มีการแบบว่าผ่านน้ำร้อนแล้วบัดทีนี้เฮาก็มาแช่น้ำเย็นนอกน้ำเย็นเพราะว่าอะไรความร้อนมันอยู่ในโตผักบุ้งมันสิได้บ่เฮ็ดให้ผักบุ้งเฮาเละเพราะว่าถ้าลวกเสร็จแล้วมาตั้งไว้มันก็สิซึมเข้าไปในเนื้อคือเก่าเละเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องแพทเคยแล้วนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้เอาไปเข้าฟิตเพื่อความผักบุ้งสิได้มีความเหนียวเฮามาแกงก็สิได้บ่เละจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอเคจ้าเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาแกงเด้อจ้ะเด้อ รอติดตามรับชมการแกงเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีวันต่อมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าหลังจากเมื่อวานเฮาลวกผักเรียบร้อยแล้วแช่ช่องฟิตแล้วบัดมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาทำนี่เฮาก็เอาออกมาให้เพิ่นละลายเด้อจ้ะเด้อล้างน้ำแล้วก็ให้เพิ่น สะเด็ดน้ำนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเป็นผักที่เราลวกแล้วก็แช่ช่องฟิตเด้อจ้ะเด้อนี่แต่ว่าห้ามแกงโดนอีกคือเก่าเดี๋ยวมันเละเหมือนเดิมแหละพี่น้องผักบุ้งมันเป็นผักบุ้งเปรี้ยวหรือผักบุ้งฝรั่งเนี่ยเป็นผักชนิดที่ว่าเละง่ายเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิ มาดามก็สิทำการ นี่จ้าวัตถุดิบของเรามีพริกแกงนะคะพริกแกงแดงแล้วก็ผักบุ้งเปรี้ยวผักบุ้งฝรั่งของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กะทิใช้เป็นกระป๋องแบบนี้นะคะแล้วก็มีใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแล้วก็ ลูกมะกรูดได้จะได้พ่อแม่พี่น้องจ้านี่แหละค่ะเครื่องแกงเครื่องเคียงของเราเดี๋ยวเราสิมา ทำ ขั้นตอนการผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงกันเลยจ้า กะทิกระป๋องแบบนี้เฮาเพิ่นสิแยกไม่เฮาเรียบร้อยพี่น้องเขาจะ หัวกะทิมันสิอยู่เทิงๆตลอดเลยพ่อแม่พี่น้องเฮาก็นำหัวกะทิ ตักเอาเฉพาะหัวนี่ หัวกะทิเนี่ย เพิ่นน้ำมันสิอยู่ทางใต้หัวกะทิมันสิอยู่เทิงๆ นี่ กระทะร้อนดนจ้ะพี่น้องจ๋า กระทะร้อนนานนะคะ เอาหัวมาผัดพริกแกงก่อนนะคะ จ้ะผัดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ผัดไปเรื่อยๆ กะทิจนกะทิแตกมันกะทิแตกมันพุ่นละ ให้นะกะทิเดือดจังสีเลยพี่น้อง เดือดแบบฟดป๊อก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 นะแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็นำพริกแกงของเราลงไปนะคะ ปรุงให้เรียบร้อยเฮ็ดหยังให้เรียบร้อย ซิมรสชาติให้เรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ผักบุ้งลงไปแค่นั้นเองจ้ะพี่น้องจ๋า ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆจน แล้วอันนี้ละพี่น้องจนพริกแกงกับแตกมันเข้ากันกับกะทิพุ่นละ จนกะทิเราแตกมันนะคะ มันจะข้นเลยแหละ แต่ว่ากะทิเขาเจ้าดีดี ที่แรกแต่กี้หาซื้อแต่กะทิแบบว่าของไทยเฮาแต่ตัวนี้ก็ดีจ้ะพี่น้องจ้ะ อร่อยเฮ็ดแกง เขียวหวานเฮ็ดแกงพะแนงเฮ็ดอีหยังที่เป็นเมนูกะทิเนี่ยแตกมันดีจ้ะพี่น้อง แตกมันดีมาก ผัดจนกะทิเฮาได้แบบนี้กับพริกแกงเข้ากันแบบนี้เด้อพี่น้องเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มาดามก็จะเอาหมูลงมาผัดกับพริกแกงเลยจ้ะ เอาหมูลงมาผัดกับพริกแกงเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนหมูตึงอย่างนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจนเรามีความรู้สึกว่าหมูเพิ่นเริ่มตึงอะไรจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยผัดพริกแกงกับหมูให้เข้ากันจนหมูเริ่มตึงนะคะ ก็สิมาใส่ใบมะกรูดเลยจ้ะผัดต่อไป อีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะมันที่นี่เราก็จะมาใส่กะทิ ที่เหลือเลยนะคะ ใส่กะทิที่เหลือลงไป เนี่ยมันข้นมากพี่น้องจ๋ากะทิเพิ่นข้นๆเลย ใส่อีกกระป๋องหนึ่งลงไปโอ้กระป๋องนี่แบบเพิ่นร่วมกันมาเลยตัวนี้ ข้นมากพี่น้องมึงทีละข้นมาก ให้เพิ่นนอนก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาใส่อีก ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปล่อยให้พริกแกงกับ น้ำกะทิเนี่ยนะเดือดจนแบบกะทิแตกมันหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงรสกันจ้ะ กะทิกำลังแตกมันปุ๊ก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 เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยเกลือนะจ๊ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าพริกแกง มันสิเข้มสิอิหยังปานใดก็ใส่ลงไปเกลือนิดนึง น้ำปลานิดนึง น้ำปลาจัก 2-3 ช้อนโต๊ะเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแพทเป็นคน กินชูรสรสดีใส่รสดีไปหน่อยนึงนะคะเพื่อความกลมกล่อมนะคะพี่น้อง เพื่อความกลมกล่อมของ แกงนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ชูรสจ้ะ พ่อใหญ่สู้นี่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อมาดามเป็นคนกินพ่อใหญ่สู้เด้อจ้ะเด้อชูรสนิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะจ้ะเนาะ แล้วก็น้ำตาลนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้ำตาลจ้า น้ำตาลประมาณ1ช้อน2ช้อน3 4มันสิออกหวานๆหน่อยนึงเนาะประมาณ5ช้อนแต่ไม่พูนนะคะหาช้อนโต๊ะ ตีว่า4ช้อนซะเพราะว่าแพทตักบ่พูนแม่พี่น้องจ๋า แฟนแพทแล้วเล่นข้างนอกดีคักมื้อนี้อากาศดี เสร็จแล้วมาดามก็จะมาชิมรสนะคะชิมรสชาติแล้ว หมูเหมือใดแล้ว กะทิแตกมันดีมากเลยค่ะ อร่อยแล้ว ขาดอย่างเดียวคือรสเปรี้ยว แต่รสเปรี้ยว ไม่เป็นไรอยู่ในผักบุ้งแล้วนี่ใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้า นางเอกของเรา ผักบุ้งทะเลโอ๊ยเว้าผิดผักบุ้งฝรั่ง ตอนนี้ใจไปอยู่ทะเลว่าแดดดีพี่น้อง <laughs> อยากออกทะเล แกงเสร็จนี่ล่ะ แกงเสร็จนี่พาหมู่เจ้าออกทะเล ใจเพิ่นบ่อยู่กับเนื้อกับโตได้อย่างนี้โอ้ยมาดามเอ้ย มาเดี๋ยวคนให้ดูใกล้ๆดูเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ มาดามสิคนจัก 2-3 บึดนี่ก็พอแล้วพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าไทยที่ชอบเปรี้ยวจัดหรืออะไรสามารถใส่ น้ำมะขามเพิ่มหรือว่ามะนาวได้นะจ๊ะแต่ว่ามาดามว่าผักบุ้งเขามีรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้ว มาดามไม่ใส่นะคะนี่ เข้มข้นน่ากินมากค่ะพี่น้องค่ะ ข้นๆให้เพิ่นเข้ากันกับ แกงกับ ผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ โอ้ น่ากินมาก โอเคจ้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง เป็นไง สีสันหน้าตาน่าทานไหมคะพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่ แกงเทโพหมูสามชั้นใส่ผักบุ้งทะเล ผักบุ้งเปรี้ยวของเรานั่นเอง มากินนำมาดามเด้อจ้ะเด้อ มา เดี๋ยวตักข้าวมากินแซ่บๆ นำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มา มา บัดนี้พี่น้อง มาดามจะมาชิมให้ดูนะคะ แกงเสร็จแล้วต้องกินค่ะ นี่ กินก่อนจะได้มีแรงออกไปเก็บผักนะคะ เป็นไงพี่น้อง น่าทานบ่จ้า น่าอร่อยไหมคะ นี่ เหมือนเดิมสเต็ปตามสเต็ปนะคะ จะยืนกินโชว์ สิบ่ไปนั่งกินเป็นกิจจลักษณะ เพราะว่าถ้านั่งกินน่ะมันก็สิแซ่บจนเกิน เดี๋ยว <laughs> น้ำลายฟงจ้ะ <laughs> สุดยอด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ แกงเทโพผักบุ้งฝรั่งจ้า มีพ่อแม่พี่น้องถามว่าทำเมนูอะไรได้มั่ง มาดามก็ทำให้ดูแล้วนะคะ มาบัดนี้พี่น้อง มา มาแซ่บๆ นำกัน อร่อย อร่อย แซ่บๆ มันจะไม่เลี่ยน พ่อแม่พี่น้อง ปกติแพทสิบ่มักกิน แพทสิบ่ค่อยมักกินกะทิ แต่อันนี้คือไม่เลี่ยนนะคะ อร่อยมาก อร่อยค่ะ สิแคปเอารูป <laughs> เห็นไหม ได้ยินเสียงความแบบ ความหนึบความกรอบผักบุ้งบ่ แต่ห้ามแกงนานนะคะ มันสิเละนี่ เดี๋ยวเอาไว้ ย่านมันเปื่อยเข้าเนื้อมันสิเละ ใช่ อร่อยมาก พ่อแม่พี่น้องย่านเลี่ยนแม่นบ่ ให้ใส่พริกไว้เหมือนแพท เวลาเฮากินอะ เวลาเฮากินเฮาตักพริกเข้าไปนำ มันจะได้ไม่เลี่ยน อร่อย ไม่ต้องง้อผักบุ้งแล้วจ้ะ ไม่ต้องซื้อผัก บ่ง้อ หาเก็บเอาแล้วก็มาแกงกินพ่อแม่พี่น้อง กรอบ สีสันสวยงาม ผ่าน ว่ากะทิแตก กะทิแตกมัน น้ำข้นแบบ สีสวยมากพี่น้องจ๋า อร่อย กินของกันหน่อยเพิ่มความใจ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อาจจะไม่ถูกใจหลายๆท่านยืนกินตักกินแบบเนี้ย มันเป็นความฟินของมาดามเลยเด้อแบบ <laughs> คือว่าแกงเสร็จก็กินเลยเห็นไหมพี่น้อง น่ากินมาก คนนะมันสิเละ คนให้ทั้งไตเพิ่นขึ้นนะ อร่อย พี่น้องจ๋า กัดถือบักพริกเข้าไปนะมันดีเลยอะ รสชาติกลมกล่อมมาก เวลาเราหยำผักบุ้งเข้าไปมันจะมีความเปรี้ยวนิดๆในโต คือแบบมันได้อะพี่น้อง แซ่บ เมนูนี้แฟนแพทก็ทานได้ เพราะมันไม่เผ็ดมาก ฟินแฮงพี่น้องเอ้ย อิ่มละ หลายเติบแล้ว คือลงตัวมากเมนูนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าเฮ็ดบ่ถูกวิธี ผักบุ้งจะเละเป็นโจ๊กเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ สูตรมาดาม พ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ะเด้อ ผักบุ้งบ่ตาย แซ่บ ช่วงนี้ผู้ชายขยันมาก เก็บเฮือนเก็บซาน เมียแทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย หน้าฮ้อนอ่ะ ฝรั่งเขามักเฮ็ด เขามักเห็นแดด เขาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะว่าแม่บ้านเฮือนนี่ต้องจ้องแต่สิออกข้างนอก <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูวันนี้ให้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์ มาติ มาชมได้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ให้เท่าไหร่คะ <laughs> อร่อยน่ากินมาก อร่อยด้วย ขอบอกกลมกล่อมมาก เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ